ไม่เกรดเฉลี่ยไหน
ที่หวยออกรอบที่แล้ว
เอาเอาถ้วยมาให้ได้นะ
ปีเจ็ดนี่คือ เหมือนงวดที่แล้ว
ตอนนี้ถามเกรดมหาลัยอยู่
เกรดมหาลัยเออ
ตัวอะไร
ไม่มี F ไม่เคย F I ก็ไม่เคย
บอกว่าไอเลย
แรดแรดเนาะ เจ้าขุนเจ้านายไปยังเนี่ย
ไปแล้วพรุ่งนี้ถึงไปกลับ
จะไปถ่ายรูปกับคนโตเขาอะ คนละชั้นคนละชั้น อ๋ออยู่อ๋ออยู่ ขอคลิปนี้ลงโซเชียลเลยนะเขาจะได้มาชมฉัน อะไรนะ
ดำเนาะ
เยอะมาก กูว่ายิ่งกว่าเจ็ดชั้นอีก
ดูด้วยตาเปล่ามันดำ
ใช่ไม่ได้คุยกับฝั่งนี้เลย
ฉันอยู่เซ็นทรัล เซ็นได้ไหมนั่นสิ เซ็นได้ไหม
สรุปจะได้แจกยัง
อ๋อโอเคครับ สิวขึ้นนะครับ
เหมือนน้องกันเลยน้องกันก็สิว
ทางนี้ด้วย ข้อมือฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ข้อมือดำคิดอะไรอยู่ข้างซ้าย
ดีป่ะเข้าป่ะ
ไปฮาวาย ไปเกาะต่อ
เอาไงดีอ่ะ เจ็บเนาะ ฮะ กลัวเขาเสียใจอ่ะ ไม่เสียใจหรอกใช่ปะ เออไปให้กันสามอันเลยแล้วกันจบ
เดี๋ยวเราจะถามนะว่าน้องได้หรือเปล่า
อะไรครับ หวังว่า
เออ
เดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ตอนให้เดี๋ยวไลฟ์
จะไลฟ์ที่แบบ เออ
เอาเหรอ
ใช่
เรากด no หมดเลยอ่ะ กดปิดปิดหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวมันอยู่นานไง
อยู่ วันเดียว
อะไรฮะ เคยล้มนะตูดช้ำเลยอ่ะ ร้องไห้
พี่ออฟรถโรงเรียนไปที่ไหนบ้างอะ
อะไรนะครับ
รถโรงเรียนไปที่ไหนบ้างอะ
มี วันที่สามอะครับ
วันที่สี่ปะไปอุบล
ใช่ไป
แล้วมีที่ไหนอีกอะ
สี่ห้าไปไปอุบลขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยวันที่สาม
ไปขอนแก่นด้วยเหรอ
มั้งไม่แน่ใจ
อุบลนี่ไปไงอ่ะ
วันที่สามไปโรงเรียนอะไรอ่ะ ค้างคืนหนึ่ง ลาด เออสักอย่างแต่ไม่อยากไปชายล้วนอะ
อืม
มันแบบ มันต้องมีอาหารหัวอาหารตาบ้างอ่ะ อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ติดคุกเนอะ
เออใช่ใช่ใช่ไม่เอาละ มา มารอกันนานหรือยัง ถึงกี่กี่โมงอ่ะสาม
เที่ยง
มีใครให้มากกว่าเที่ยงไหมครับ
นี่สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง ตีห้า จริงเปล่า คนที่สิบเอ็ดโมงผมเพิ่งเคยเจอป่ะครับ เคยเจอครั้งแรกป่ะครับใช่ไหม หลังๆก็จะไม่สิบเอ็ดโมงแล้วครับก็บ่ายสามครั้งแรกมันก็อย่างเงี้ยครับ
ใช่ ประมาณ บ่ายสามสิบห้า
จริงๆหลังๆก็
เปลืองค่าจอดรถไม่ใช่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย แต่มาเหอะครับ
ทางนี้ด้วยดิ
พี่นิวเน็ตใช้ดีมากที่นู่น โอ้โห ไลฟ์ครั้งเดียวเองเหรอ มีบนเรือ บนเรือสองครั้งเลยปะ ชิลไงนอกนั้นแบบว่าเดินช้อปปิ้งไงก็เลยแบบ ไม่กี่บาทหรอก
ไปช็อปอะไรมาบ้างอ่ะช็อปอะไรมาบ้าง
ได้กางเกงมาครับ แล้วก็ได้ รองเท้า
รองเท้า ซื้อรองเท้าของอะไรมา
อะไรอีกวะ กางเกงสองรองเท้าหนึ่ง ประมาณนี้
รองเท้าหนึ่งนี้
อะไรนะ โอ้ยแต่ว่าราคามันก็หนักอลังอยู่อะ
ของอะไรอ่ะ รองเท้าอ่ะ
รองเท้าของบาลอง กางเกงกุชชี่กับ เวทมอง ร้องไห้เลยกูตอนจ่ายตังค์แต่รีฟันแม่งก็ทำไม่ทัน คนอินเดียที่นู่นเขาก็ค่อยๆอย่างเงี้ย
น้องหลิวคะ
ไม่เหมือนมากแล้วแบบผิดมาก
เราจะเป็นคนหื่นไม่ได้นะคะ
ก็ต้องจ่ายแบบ fast tab จ่ายบิลละสิบปอนด์อ่ะ
อืม
เออแล้วแบบโอ้โหจะเอาทุกอย่างเลยไง มอง อ้าว ดีครับ
โอ้ยโอ้ย
แป๊บนึงอึนอยู่นั่งนั่งนาน
ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องถามดูหรอก
จะหลับ อะไรนะครับ สุด ไปโดนอะไรมาครับ ไปเดินตกอะไรมา หมากัดหมากัด
คนไหนนะคนนู้นเหรอ
โอ้ใจสู้นะ หมากัดว่ะ อื่นอื่นอื่นไม่เต็มที่วันนี้ไม่เต็มที่
เซ็นน่ะได้ไหมอ่ะ เขาจะกลับจีนอ่ะ
เขาจะให้อะไรนะครับ อ๋อมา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  กลับวันนี้เลยเหรอครับอ้าวเฮียคนจีน
พยักหน้าด้วย
พูดภาษาไทยได้ไหมครับ
Mm, a six four.
โอเค แหว นี่
Yeah, okay. <laughs>
นี่ โอเค
Do you remember to
อือฮึจุ๊บ
No, it's for guy. Can you say for
อ่า อ่า โอเค two
You not believe
B
you have
B อ๋อ baby โอเค
Okay.
Thank
And this credit
อ่าฮะ โอเค bye อ่าฮะ Yes very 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 nice
ขนาดนั้น
ภาษาอังกฤษกูก็ไม่แข็งแรง ไปครับ โอ้ลิ้นเปี้ยเลย
กินขี้ค่ะ
ใครครับ
I want to know, do you will go to China to Chengdu next month? Do you know the schedule?
เฉินตู
Uh, Chengdu, the twenty-two of July. You will go?
Yeah yeah
Are you sure?
อ่าฮะ
Are you sure?
ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
Maybe ก็ not sure ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเขายังไม่ให้บอกอ่ะ
บอกเดี๋ยวบอกทีหลังเดี๋ยวบอกทีหลัง
Maybe I, I don't know. อือฮึ
ใช่
สไลด์
งั้นไม่ต้องอ่ะ
จะได้
โอเคงั้นยังไม่ต้องอะไร
เราก็อยากให้เซ็นนะเพราะเราต้องไปเพื่อนเกาหลี
มาครับ
อืม
เราก็อยากให้เซ็นนะเราต้องไปเพื่อนเกาหลี
ไม่ได้เดิน
อืม แต่แบบ เวลาเซ็นไม่ได้อะ เขาไม่ให้เซ็นใช่ไหมล่ะ
อ้าวเหรอ ใครนะที่เรียนคิวเบอรี่ ใช่ไหม จำได้ อะไรนะ
ไม่เชื่อมันจับ
อ้าวก็คุยกันไง ใส่ชุดนักศึก